เด็กคนนี้คืออนาคตแชมป์โลก จุดเด่นที่สุดคือเข่ายัดไส้
ไม่นะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนาจันทาศรีนะคะ ชื่อชกมวยซูเปอร์เกิร์ลจรูญศักดิ์ค่ะ ตอนนี้ชกอยู่รายการ ONE Championship ค่ะ ที่ชอบต่อยมวยนะคะ เพราะว่าตอนเด็กตั้งแต่จำความได้ขึ้นมาบ้านก็เป็นค่ายมวยเล็กๆ แล้วเห็นพี่สาวมาซ้อมมวยเห็นแต่เด็กแล้วรู้สึกอยากจะซ้อมด้วยค่ะ แล้วส่วนใหญ่คือไอดอลคือพี่สาวค่ะ ตอนที่เริ่มซ้อมครั้งแรกคือ 3 ขวบ แต่ว่าเป็นการซ้อมเหมือนออกกำลังกายเหมือนเป็นกิจกรรมครอบครัวมากกว่า
ครั้งแรกโอ้โหพวกโปรโมชั่นพวกอะไรต่างๆไม่อยากจะเชื่อว่าเอ้ยนี่เหลือครั้งแรกแล้วไม่ใช่มั้งนี่โกหกกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าฝีมือเขาการชกครั้งแรกนี่คือเหมือนว่าเป็นคนที่ชกมาประมาณเป็น 10-20 ครั้งอะไรเงี้ย
รักการต่อยมวยมากแค่ไหนต้องพูดเลยว่า เป็นคู่ชีวิตเลยค่ะ หนูผ่านอะไรมาเยอะมากกับมวย แล้วก็เหมือนมัน สร้างประสบการณ์ชีวิตให้หนูได้เยอะขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นต้องพูดง่ายๆว่ามวยสร้างชีวิตหนูขึ้นมาด้วยค่ะ
ถ้าไม่บอกก็จะบอกว่าเป็นแบ่บเป็นนางแบบเป็นนางงามเป็นแบบ
อย่างเท โหเท่แบบ
ใช่
ชอบมากคุณคนชอบเห็นผู้หญิงอยู่ในลุคแบบนี้มากเลยอะ
ขอบคุณค่ะ
พ่อกดดันไหมฮะ
ไม่ค่ะ ส่วนใหญ่เขาให้กำลังใจมากกว่า แล้วก็คอยผลักดันมากกว่า ไม่ได้แบบอุ๊ยต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ย บางทีถ้าแพ้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เออดีแล้วเราจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างค่ะ
อ่า แล้วเวลาที่เราแพ้ เคยมีแบบถอยบ้างไหมหรืออะไรคือแรงผลักดันให้ก้าวข้ามความแพ้ในแต่ละครั้ง
เวลาแพ้หนูรู้สึกว่าไม่เคยท้อถอยรู้สึกว่า บางมันจะมีช่วงหนึ่งที่หนูอะชนะน็อกรัวๆเลยหนูรู้สึกว่าไม่ได้อะไรเลยอะรู้สึกว่า
อ่า
ไม่รู้เลยว่าเราพลาดตรงไหนแต่พอช่วงที่มันจะมีบางครั้งที่แพ้อะอันนั้นมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดตรงนี้นะตรงนั้นนะมันยิ่งทำให้ฮึดที่จะแบบแก้ไขหรืออยากสู้ต่อค่ะเพราะว่ารู้ว่าเราขาดอะไร
อ่า โอ้ เราต่อยมาตั้งแต่3 ขวบอะ เคยมีเด็กผู้ชายมาท้ามวยบ้างไหมมาเปรียบมวย แบบที่ไม่ได้บนสนามจริงอะ
เรียกว่าแถวบ้านหนูเป็นแหล่งเลย <laughs> ใช่
จริงป่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อนซ้อมอยู่หน้าบ้านแล้วมันจะเป็นเหมือนร้านของชำเป็นประตูใหญ่ๆอะค่ะ พอเด็กหรือว่าเพื่อนหรืออะไรพวกนี้ผู้ชายผ่านไปผ่านมาอุ้ยนักมวยเหรอนักมวยเหรอมันท้าอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าพ่อหนูสอนเสมอว่าถ้าเราเป็นนักมวยอะอย่าไปต่อยข้างนอกมันเป็นนอกสังเวียน ถ้าใครท้าปุ๊บเอาเรียกมันเข้ามาบ้านเลยใส่นวมลงนวมกันเลยตรงนั้นเลยค่ะ
อ่า แล้ว
ค่ะ
เป็นไงเวลามันมาท้าพ่อจับขึ้นเวทีขึ้นสังเวียนแล้วเป็นไง
ไฟท์แรกที่หนูต่อยได้ดีอ่ะเพราะว่าเด็กพวกนั้นนะคะเพราะว่าหนูได้ต่อยกับพวกนั้นทุกวัน
อ๋อ
เวลาเขาแพ้เขาเขินไหมฮะผู้ชายเหล่านั้น <laughs> เขามีลูกแบบโอ้โห มีพูดอะไรกลับมาแบบโอ้โหคนนี้เจ๋งกว่า
ก็ มาครั้งสองครั้งแล้วก็ไปเลยไม่มาอีกเลย
หาย
<laughs> หายค่ะ
โอ้หายเลย
โอ้ย เลี้ยงตัวเองได้ไหมอาชีพนี้
ได้ค่ะ ทุกวันนี้หนูไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่มาหลายปีมากๆแล้วค่ะ แล้วก็ให้เงินพ่อแม่ได้ด้วยค่ะ
เลี้ยงได้ทุกอย่างโดยเฉพาะน้องหมาเราเลี้ยงได้เองด้วย
ใช่
ทำไมชอบเลี้ยงหมาครับ
โอ้ยหนูรักหมามากเหมือน
มันยังมีความเป็นเด็กผู้หญิงอยู่
รู้สึก เอ้ยพูดแล้วหนูชอบมากหมาก็
จริง จริง
หนูตั้งแต่เกิดก็มีหมามาตลอดหนูอ้อนให้แม่เอาหมามาตลอดส่วนใหญ่หมาหนูจะรับเลี้ยงมามากกว่าเพราะรู้สึกว่า
อืม
ไม่มีใครอาจจะไม่มีใครต้องการเขาก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีถึงแม้ว่าเขาจะเป็นหมาพันธุ์ผสมหมาวัดหนูก็อยากเลี้ยงให้เป็นแบบคุณหนูไปเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องเป็นหมาพันธุ์จะต้องเป็นคุณหนูเท่านั้นหนูรู้สึกว่าเขาก็มีชีวิตเหมือนกัน
ครับ
ชอบให้เลี้ยงหมาเป็นคุณหนูอะ
มีกี่ตัว เนี่ย
หมาตอนนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ตอนนี้เหลือมี4ตัวค่ะแล้วก็แมว5ตัว
โอ้โห
โอ้ถนัดเลี้ยงสัตว์
เขาอ่อนโยนนะเนี่ยนะ
ดีฮะดีฮะ เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ลูกสองมีรอยแตกครับ ลูกสองมีรอยแตกนะครับ
อ๋อ
มีรอยแตกแต่เขาปริ้นครับอาจจะต้องดูให้แน่นหนากว่านี้นิดนึงนะครับ เป้าหมายคือแตงโมสองลูกนี้ครับ โอกาสครั้งนี้ต้องแตกทั้งสองลูกครับ
โอ้เรียบร้อย
โอเคครับ
ลูกแรกเลย
เสียทรงเลยอ่ะ
ผ่านครับ
เขาหนักเขาหนัก อะไรของเขา
อะไรครับ
พี่ขุนช่วยเคาะหน่อยครับว่ามันคืออะไรครับ แผ่นเหล็กครับ สองแผ่น
สองแผ่น
แล้ว ไม่นะ
ท่านกรรมการครับ ตรงนี้ครับมีเหล็กประกบกันอยู่สองแผ่นครับ ฝั่งด้านในมีเข็มอยู่ แอนนาต้องเข่าครับให้เหล็กงอจนได้ระยะไปแทงลูกโป่ง
โอ้โห
สวยอะ
เนอะ
ถ้าพร้อมแล้ว เชิญได้ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห ทีเดียวรู้เรื่อง
จบงอเลยโอ้ยงอเลย
หุย นี่เหล็กนะ
ดูความงอครับ นี่คือ ขุนเข่ายัดไส้ตัวจริงครับน้องแอนนาครับ แอนนาครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวทักษะความสามารถความมุ่งมั่นตั้งใจและความรักที่หนูมีต่อกีฬามวยให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบ King Power เชื่อในพลังคนไทยครับและเชื่อว่าอะไรก็ตามทีถ้าคนไทยมุ่งมั่นตั้งใจแล้วพวกเราทำได้ King Power ทราบแล้วว่าความฝันของแอนนาคืออะไรนะครับทาง King Power ขอมอบงบประมาณให้กับแอนนาเพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนนักมวย 40,000 บาทจาก King Power ครับ ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok
อืม
Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ
ขยายเวลาอัจฉริยะ ขยายเวลาความฝัน ขยายเวลาความประทับใจ
สร้อยชิ้นนี้บังขอไม่น้อง แทนสร้อยที่บังเคยขาย
ซูเปอร์10 ซูเปอร์100 เวลาใหม่ 16:45 น.เริ่มเมษายน ทางช่อง Workpoint.